อยู่กับผมตั๊กติติกรทิพย์มนเทียนครับ
และผมปั๊บจิรติขันติพโลนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราผ่านช่องทางออนไลน์ได้พร้อมกันทั้งใน YouTube ใน Facebook นะครับรวมถึงเว็บไซต์ tnnthailand.com ด้วยครับ
17 นาฬิกามาอัปเดตข่าวสารกับเราตรงนี้นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดทำการเนื่องในวันหยุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์ภาษีทางการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ธุรกิจอุตสาหกรรมของไทยจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนหรือจะกลายเป็นโอกาสวันนี้พิเศษมากเรามีการพูดคุยกับบริษัทจดทะเบียนชั้นนำของไทยด้วยคุณปั๊บครับ
ใช่แล้วครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยนะครับเบรกแรกนี้นะครับต้องบอกว่าเรื่องของภาษีของทรัมป์เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนติดตามกันมาตั้งแต่ที่ประกาศกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้วนะครับธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรที่จะได้รับอานิสงส์ในจุดนี้หรือจะได้รับผลกระทบในจุดนี้นะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับบริษัทในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมผู้นำตัวจริงฮะคุณจรีพรจารุกรสกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA นะครับสวัสดีครับพี่โจนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาประเมินกันหน่อยนะครับเรื่องของการขึ้นภาษีสินค้าของสหรัฐนะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีความชัดเจนมากขึ้นมาทุกทีแล้วเราคิดว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับจะส่งผลกระทบต่อเรื่องเม็ดเงินลงทุนโดยตรงนะครับหรือว่าการโยกย้ายฐานการผลิตจากนักทุนเนี่ยจะเคลื่อนย้ายออกจากประเทศไทยมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องเรียนว่าในภาพของนิคมอุตสาหกรรมที่ขอแยกเป็น2ประเทศนะคะเพราะ WHA มีการลงทุนเนี่ยที่เมืองไทยแล้วก็ที่เวียดนามด้วยนะคะถ้าที่เมืองไทยต้องเรียนว่านะคะเราดีต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะคะทั้งเมื่อตอนต้นปีนะคะเดือนเมษายนที่มีการประกาศ tariff รอบแรกเป็น 36% นะคะตอนนั้นเราก็มีการ survey ลูกค้าทั้งหมดก็ยังมีความมั่นใจนะคะที่ยังจะลงทุนในประเทศไทยอยู่แต่ว่าจะต่างกับที่ตัวเวียดนามเนี่ยเกิดการชะงักเพราะว่าตอนนั้นเวียดนามเจอไป 46% ก็เลยตกใจเนื่องจากว่าเขาคิดว่าเวียดนามน่าจะได้ต่ำนะคะพอมาถึงตอนที่มีการประกาศว่าเวียดนามลดลงละจาก 46 เป็น 20 แต่จริงๆแล้วถามว่าเวียดนามเจอ 20 หรือ 40 เนื่องจากว่าไอ้ 40% นี่คือ transshipment นะคะซึ่ง transshipment เวียดนามส่งออกไปสหรัฐเนี่ย 60% เป็น transshipment มันเวียดนามก็ยังงงอยู่ว่าตัวเองเป็น 20 หรือ 40 ขณะที่เมืองไทยนะคะที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังยื่นประกาศรอบใหม่ก็ยังเป็น
ครับ
36 นะคะแต่ต้องเรียนว่าณตอนนี้เรายังคุยกับลูกค้าอยู่นะคะก็ยังยืนยันว่าจะมีการลงทุนในเมืองไทยอยู่วันก่อนได้มีโอกาสพบท่านอดีตนายกท่านเศรษฐานะคะซึ่งในงานของ 50 ปีไทยจีนขึ้นมาก็ได้เรียนถามท่านว่าจะเป็นยังไงบ้างท่านก็บอกว่าน่าจะดีนะคะน่าจะ 20 หรือต่ำกว่า 20 ซึ่งเราก็มองภาพว่าถ้าเราไม่ได้สูงกว่าเวียดนามหรือเพื่อนบ้านเราตรงนี้น่าจะยังไม่ได้สะเทือนอะไรนะคะแต่ว่าเราก็มีการทำ survey กันอีกรอบหนึ่งนะคะณวันที่เราเจอ 36% ในรอบนี้เนี่ยลูกค้าประมาณสัก50รายก็บอกว่าไม่ย้ายไปไหนและยังตั้งใจที่จะลงทุนอยู่นะคะกระทั่งยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมณตอนนี้ในเมืองไทยนะคะที่เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสัก 1,750 ไร่เราคิดว่าถึงปลายปีเราน่าจะปิดได้ถึง 2,300 ถึง 2,400 ไร่ก็ดีกว่าเป้าที่เราตั้งเอาไว้ ขณะเดียวกันนะคะลองดูตัวเลข BOI นะคะสักครู่เมื่อกี้ทาง BOI ก็มีการประกาศตัวเลขออกมาแล้วครึ่งปีแรกเนี่ยเรามีเม็ดเงินลงทุนประมาณ1ล้านล้านบาทละเป็น FDI ถึง 737,000 ล้านบาท ปีที่แล้วเราแค่800,000กว่าล้านนะคะปีนี้
ครับ
สูงขึ้นกว่านั้นอีกแถมเวียดนามครึ่งปีแรก 300,000 กว่าล้านนะคะเรานี่มากกว่าเวียดนามเท่าตัวแล้วนะคะซึ่งเราเลยมองภาพว่าทางด้านตัว tariff ในรอบนี้นะคะประเทศไทยนะเรื่องการลงทุนเรายังมองภาพว่ายังเป็น positive อยู่ค่ะ
ครับบรรยากาศภาพรวมเป็นแบบนี้เองแล้วเนี่ยแน่นอนนักลงทุนต่างชาติไม่โยกย้ายหนีไปไหนนะครับแต่ก็อาจจะมีบรรยากาศภาพรวมที่กระทบต่อเรื่องการส่งออกบ้างจากฐานที่สูงขึ้นแม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยจนกว่าจะถึง1สิงหาคมนะครับต้องรอรุ้นกันว่าจะเคาะกันที่เท่าไหร่บรรยากาศภาพรวมต่อ GDP หรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยณตอนนี้เองเนี่ยพี่จูนประเมินยังไงบ้างครับ
คิดว่าในภาพรวมที่เราส่งออกกันไปอเมริกามากๆนี่นะคะถ้าเกิดเราดูจากตัวเลขจะเห็นว่ากลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องเรียนว่า 6% 60% ของที่ส่งออกเราไปลองดูตัวเลขจริงๆจะเป็นกลุ่มบริษัทอเมริกันด้วยกันเองนะคะขณะเดียวกันกลุ่มทางด้านตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่อาจจะกระทบบ้างแต่เราก็คุยกับลูกค้าของเราแล้วว่าโอเคในภาพนี้เขายังอยู่ที่เมืองไทยอยู่แต่ตัวเลขหลักๆของทางด้าน
ครับ
WHA Group เองลูกค้าของเราส่วนใหญ่คือกลุ่ม Auto Sector นะคะกลุ่มยานยนต์หลังๆนี่เป็นกลุ่ม EV ค่อนข้างจะมากเลยพวกนี้ไม่ได้ส่งไปอเมริกาอยู่แล้วซึ่งไม่ได้สะเทือนเลยนะคะหรือกลุ่มหลังๆที่เราดึงการลงทุนมาได้นี่คือกลุ่ม Data Center ที่เมื่อกี้เรียนไปค่ะว่าเม็ดเงินลงทุนครึ่งปีแรก 700,000 กว่าล้านเนี่ย 500,000 กว่าล้านเป็นกลุ่มทางด้านดิจิทัลซึ่งส่วนมากก็คือ Data Center นะคะเราเลยมองภาพว่า as เรื่อง FDI ไม่ลงทุนไม่น่าจะไม่กระทบมากแต่เรื่อง GDP นะคะเรื่อง GDP ตรงนี้ก็ต้องมานั่งมองกันว่าเรื่องการส่งออกไปอเมริกาณตอนนี้เนี่ยเราส่งออกไปอเมริกาปีที่แล้วมันประมาณ55 billion US ดอลลาร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามีการกระทบต่อ
ครับ
GDP ตรงนี้ขึ้นมาก็คงต้องมีสะเทือนบ้างแต่ก็ยังไม่อยากให้ เราสรุปที่ตรงนั้นเพราะว่ามันยังไม่จบนะฮะซึ่งเราก็ทราบจากทางภาครัฐที่ในทีมที่เจรจาต่อรองเขาก็มองว่าเราน่าจะได้เลเซไม่เกิน 20% ในตรงนี้ขึ้นมานะคะเลยมองว่ามันคงสะเทือนแหละค่ะแต่ที่เราไม่ได้มองแค่เมืองไทยเรากลับมองภาพว่าถ้าสูงทั่วโลก นะฮะเรามองว่าถ้าเกิด
อืม
tariff นี้สูงทั่วโลกสะเทือนทั่วโลกก็มานั่งมองต่อว่าแล้วมันจะเกิดภาวะอะไรต่อไปตรงนั้นที่เราต้องมองมากกว่าคือมันจะรุนแรงขนาดเกิด recession ไหมหรือมันเหมือนมันเกิดภาพอีกตรงข้ามคือทุกคนก็โดดเดี่ยวอเมริกาอะไรประมาณนั้นมันมีสิ่งที่ให้เราต้องคิดมากๆเลยค่ะ
ครับในช่วงที่ผ่านมาครับทาง WHA เนี่ยมีการสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับลูกค้าในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับแล้วเรามีการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตยังไงครับ
โอ้เรามีการคุยกันตลอดเวลาตั้งแต่รอบแรกประกาศมาตอนเดือนApril ใช่ไหมคะซึ่งเรามีการ survey ลูกค้าประมาณ200รายนะคะซึ่งต้องเรียนว่าลูกค้าส่วนที่มีการส่งออกไปอเมริกามากๆประมาณ 75% ขึ้นไปนะคะอันนี้เป็นกลุ่มที่เราก็ถามว่าถ้าเกิดว่ามีประเด็นสะเทือนมากจะคิดว่าจะปรับเรื่องธุรกิจอะไรยังไงขึ้นมาจะมีการย้ายฐานการผลิตไหมนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาอยาก wait and see ก่อนดูว่าเป็นยังไงขึ้นมาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะย้ายเนี่ยเขาอาจจะคิดมองภาพเรื่องไปย้ายไปบราซิลหรือเม็กซิโก แต่ปัญหาคือบราซิลณตอนนี้เจอ 50% เม็กซิโก 30% มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยที่เจอ
ครับ
36 แต่เราก็มองว่าถ้าเราปรับลงไปได้ใกล้เคียงกับในโซนอาเซียนคือ 20% ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่ามันไม่น่าจะมีการย้ายฐานออกในตรงนั้นขึ้นมานะคะแล้วลูกค้าส่วนมากที่เราถามกันนะคะเขาจะมองภาพว่าเขาจะรับได้นะคะถ้าไม่เกิน 20% นะคะซึ่งเขาคงจะมาปรับเรื่องกระบวนการผลิตของเขาลดต้นทุนอะไรยังไงตรงนั้นขึ้นมามากกว่าค่ะ
ครับ
ครับทีนี้เองเนี่ยภาพการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศครึ่งปีแรกสวยมากนะฮะครึ่งปีหลังนี้พี่จูนประเมินยังไงบ้างครับทั้งในเชิงการลงทุนทางตรงของไทยก็ดีของต่างชาติก็ดีแล้วก็เมื่อมีความชัดเจนเรื่อง tariff ตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นผลพวงยังไงต่อเรื่องของการยกย้ายฐานการผลิตตรงนี้บ้างครับ
เรามองว่าในภาพ WHA Group ครึ่งปีหลังก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนมานะคะว่าส่วนมากลูกค้าเราหลักๆตอนหลังนี่เป็นกลุ่ม
ครับ
Auto Sector ซึ่งเน้นทางด้านตัวยานยนต์สมัยใหม่คือกลุ่ม EV ใช่ไหมคะ
ครับ
ว่ากลุ่ม EV ที่ไม่เกี่ยวกับทางด้านตัวส่งออกอเมริกาเลยเพราะเขาไม่ส่งเราเป็นพวงมาลัยขวานะคะนั้นไม่มีตลาดอเมริกานะคะแล้วก็ supply chain ของ EV นะคะในครึ่งปีแรกเนี่ยทางด้านตัวภาพของ Auto Sector ก็ยังมีการลงทุน FDI 45,000 ล้านนะคะก็จะเป็น supply chain ตามมาละคือเราจะดึงเราทำธุรกิจเราจะดึง magnet ก่อน และตอนนั้นน่ะ supply chain ก็จะตามมา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ auto sector supply chain ก็ยังมาต่อเนื่อง รวมถึงหลักๆ2ปีที่ผ่านมากลุ่มที่เราได้คือกลุ่ม digital technology หรือกลุ่ม data center นะคะเดี๋ยวตอนปลายปีไตรมาส 4เราก็จะมีการโอนที่ดินแปลงใหญ่ให้กับกลุ่ม Data Center ในขณะเดียวกัน demand ทางด้าน Data Center ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงทางด้านตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเองนะคะจากบริษัทจีนเองซึ่งมาตั้งฐานผลิตในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องการใช้ไทยเป็นฐานการผลิตโลกเลยด้วยซ้ำไป และบางส่วนที่บริษัทจีนไปเทคโอเวอร์บริษัทอเมริกาแล้ว ซึ่งส่งออกไปอเมริกาโดยตรง แล้วก็ถามเขาก็ยังยืนยันอยู่นะคะ ที่จะยังตั้งฐานการผลิตในเมืองไทยอยู่นะคะ
ครับในช่วงครึ่งปีหลังทาง WHA ครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบ้างครับหรือว่ามีแผนการในการรับมืออะไรบ้างถ้าหากว่าเรื่องของภาษีมีความชัดเจนมากขึ้นหรือว่าเรื่องของสงครามการค้ามีสัญญาณที่เพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้ครับ
ต้องเรียนว่าเราก็ไม่ได้ประมาทอะไรเลยนะคะเรามีการติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะเรามีทีมขายที่เมืองจีนแล้วก็ทางด้านตัวเวียดนามเราก็มีใช่ไหมคะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเวียดนามครึ่งปีแรกนี่สะเทือนเพราะเนื่องจากว่าเจอ
ครับ
46% ไปเรามองภาพว่าตอนนี้หลังจากที่มีการประกาศ
ครับ
20 กับ 40% แล้วตัวเวียดนามก็เริ่มดีขึ้น sentiment ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะซึ่งเราก็มองภาพว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้าเองเนี่ยเราจะมีนิคมที่เวียดนามเพิ่มอีกประมาณ 4-5 แห่งขึ้นมานะฮะนั่นหมายความว่าถ้าประเทศไทยสะเทือนยังไงเราก็ยังธุรกิจที่เวียดนามอยู่นะคะแต่เรามองภาพว่ายังไงก็ตามเวียดนามกับไทยยังโตคู่กันได้ในภาพนี้ตรงนี้ขึ้นมานะฮะแต่ในภาพของลูกค้าเองเราเข้าไปช่วยกันดูในตรงนี้ขึ้นมาว่าตรงนี้จะมีการสะเทือนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะซึ่งณตอนนี้เราลูกค้าก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
ครับในเชิงสัดส่วนรายได้ระหว่างไทยกับเวียดนามณตอนนี้ครับพี่จูนเป็นเท่าไหร่แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราจะมีการกระจายความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป้าหมายของเรามันเท่าไหร่ครับ
ต้องเรียนว่าตัวกลุ่มนี้กลุ่มทางด้านธุรกิจเชียเรามี5กลุ่มธุรกิจนะฮะเรามีความกว้างมากเราขอว่าเรามองแค่กลุ่มทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ณตอนนี้รายได้จากนิคมอุตสาหกรรมทางเมืองไทยยังเป็นหลักอยู่นะฮะเพราะเราทำมา30กว่าปีแล้วนะฮะนิคมเราที่เมืองไทยเรามี15แห่งรายได้ประมาณ
ครับ
90% มาจากเมืองไทย แต่เรามองภาพว่าอีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะรายได้ยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะครึ่งหนึ่งหรือใกล้เคียงกับตัวเลขที่เมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
อืมครับ
ครับ รายได้ครับรายได้ในปีนี้ครับเรามีการปรับเป้าหมายหรือเปล่าหรือว่าคาดการณ์แนวโน้มการเติบโตทั้งเรื่องของยอดขายเรื่องของกำไรยังไงครับ
ตอนต้นปีเรามีการประกาศเป้าว่าปีนี้เราน่าจะโตในด้านทางด้านตัวรายได้และส่วนแบ่งกำไรประมาณ 35% นะคะตอนนี้เรายังคงเป้าตรงนั้นอยู่ค่ะเพราะว่าทางด้านตัวทุกกลุ่มธุรกิจดีมากๆเลยนะคะจะมีกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมซึ่งตัวเลขอาจจะเบี่ยงนิดนึงคือเมืองไทยดีกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้แต่ว่าเวียดนามต่ำกว่าที่เราตั้งเป้าเอาไว้แต่พอมองภาพรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยน่าจะยังคงเป้าเดิมได้ค่ะที่เติบโต 35% ค่ะ
ครับตัวเลขการเติบโต 35% ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบเคียงในเชิงภาพรวมระหว่างการเติบโต part ของไทยกับ part ของเวียดนามแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ต่างกันมากเพราะไอ้ตัวเวียดนามเองเรามีธุรกิจเพิ่งจะมีแค่นิคมอุตสาหกรรมที่เดียวใช่ไหมคะและมีธุรกิจเรื่องน้ำที่ทำอยู่ที่โซนฮานอยใช่ไหมคะณตรงนี้เนี่ยเวียดนามตัวธุรกิจทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมไม่ตามเป้านะคะต่ำกว่าเป้าเลสน่าจะได้แค่
ครับ อืมฮึ
10-20% ของ target ที่ตั้งเอาไว้แต่ธุรกิจน้ำที่ฮานอยนี่ตัวเลขดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
ครับไปดูที่เป้าหมายการเติบโตในระยะยาวบ้างนะครับในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าครับเราจะมองโครงสร้างการทำธุรกิจของ WHA มีความเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันแค่ไหนโครงสร้างสัดส่วนรายได้นะครับทั้งในประเทศต่างประเทศหรือแม้กระทั่งรูปแบบของธุรกิจนะครับที่ยังมุ่งเน้นนิคมอุตสาหกรรมอย่างเดียวไหมจะมีธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานหรือธุรกิจอื่นๆที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งของ WHA ในตอนนี้ครับ
ในทางด้านตัวอีก5ปีข้างหน้าเรามองภาพว่าในทางด้านธุรกิจที่เรามีการเพิ่มขึ้นฮับที่5เมื่อตอนต้นปีคือ Mobility นะคะ
ครับ
จะทำให้เราเติบโตถึง5กลุ่มธุรกิจนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งขึ้นมานะคะโดยใน5ปีข้างหน้าเรามองภาพว่าการลงทุนทั้งหมดของเรานั้นจะแตะประมาณสัก 150,000 ล้านขึ้นมารายได้เราน่าจะมีการเติบโตมากกว่า2เท่าในเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีการขยายการลงทุนไปยังต่างประเทศเพิ่มเติมนอกจากเวียดนามด้วยนะคะภาพในเวียดนามก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะอีก 4-5 ปีข้างหน้านิคมเราจะเพิ่มเป็น5แห่งแล้วนะคะค่ะ
ครับ
ครับเรื่องสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านในขณะนี้เองเนี่ยกับแนวทางการลงทุนในภูมิภาคณตอนนี้พี่จุนมองว่ามันจะมีผลกระทบกระเทือนบ้างไหมฮะต่อเรื่องของแนวทางการขยายการลงทุนในภูมิภาคตรงนี้ครับ
ค่า WHA Group เนี่ยไม่สะเทือนเพราะว่าเราไม่ได้มีแผนจะลงทุนที่กัมพูชาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราไม่ได้แผนเรามองภาพที่ทางด้านตัวเวียดนามแล้วเราจะมองประเทศถัดไปที่น่าสนใจคืออินโดนีเซียค่ะ
อืมครับ
ครับ
มุมมองการ
และลูกค้าเราเองก็ไม่ได้มีส่งออกไปกัมพูชาอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืมครับถามถึงเรื่องปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศกันบ้างนะครับณตอนนี้เองเนี่ยการเติบโตด้านนิคมอุตสาหกรรมหรือว่าการที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนก็อาจจะมองเรื่องศักยภาพการเศรษฐกิจเหมือนกันนะฮะว่าเติบโตได้ระยะต่อไปยังไงบ้างแต่ว่าณตอนนี้ด้วยการที่ GDP ของเราโตเนี่ยอาจจะค่อนข้างตามภาพเศรษฐกิจมีความเปราะบางเนี่ยตรงนี้นักลงทุนต่างชาติมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับเท่าที่เราสัมผัสเนี่ยฮะ
คือในภาพ Investor ต่างชาติเขาไม่ได้มองเรื่อง GDP ประเทศอะไรของเราเป็นเรื่องประเด็นเพราะว่าส่วนมากลูกค้าของเราเป็นธุรกิจที่ทำส่งออก
ครับ
นะคะยกเว้น Data Center ที่จะมาตั้งฐานในเมืองไทยใช่ไหมคะแต่ว่าตัว
ครับ
Data Center มันคือ Infrastructure ของ Digital Technology ซึ่งเทรนด์เรื่อง AI ตรงนี้มาแรงมากใช่ไหมคะตรงนี้ไม่ได้มีการเติบโตอยู่แล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าธุรกิจ Data Center เองเนี่ยในเมืองไทยเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะคะเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงจุดที่อิ่มตัวหรือมันไปได้อีกหลายปีนะคะแล้วส่วนมากลูกค้าเราเนี่ยประมาณสัก 80% เนี่ย ส่งออกนะคะก็จะดูตลาดต่างประเทศเป็นหลักถ้าทั่วโลกสะเทือนเนี่ยอาจจะสะเทือนขึ้นมาตลาดในเมืองไทยที่มองภาพก็อาจจะมีกลุ่มยานยนต์นะคะกลุ่มยานยนต์เนี่ยส่วนมากในการผลิตเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยจะมีตัวเลขการผลิตปีละประมาณ2
ครับ
ล้านคันโดยประมาณนะคะซึ่งก็มันจะเป็นตัวเลข
ครับ
domestic ครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งออกครึ่งหนึ่งอันนี้แล้วแต่ปีบวกลบแต่ปีที่แล้วเนี่ยส่งออกอย่างดีนะคะส่งออกได้เกินเป้าคือ1,100,000 คันแต่ในประเทศเนี่ยจาก target 800,000 คันหรือสัก 500,000 กว่าคันขึ้นมาคราวนี้ในเมืองไทยเองก็ต้องมานั่งดูว่าเรื่องเศรษฐกิจของเราเรื่อง GDP เรามีประเด็นทางด้านตัวภาคหนี้ครัวเรือนนะคะและประเด็นทางด้านเรื่องความสามารถในการแข่งขันของเราต่างๆขึ้นมาเนี่ยการที่แบงก์ไม่กล้าปล่อยกู้เพราะจะ NPL มากมันทำให้ทุกอย่างมันติดล็อกกันไปหมดเลยในตรงนั้นขึ้นมานะคะแล้วก็อีกที่เราสำคัญอีกสิ่งนึงก็คือว่าการทะลักเข้ามาของสินค้าราคาถูกนะคะ
ครับ
ครับ
และสินค้าราคาถูกถ้าเกิดว่าไม่ได้มาตรฐานด้วยตรงนี้มันจะเป็นการกระหน่ำซ้ำเติมผู้ประกอบการชาวไทยของเราตรงนั้นขึ้นมานะฮะอยากจะให้ดูตัวเลขอันหนึ่งขึ้นมาเพราะว่าทางด้านตัว WHA เรามาดูตัวเลข10ปีย้อนหลังของการส่งออกไปอเมริกากับ10ปีย้อนหลังของการนำเข้าจากจีนขึ้นมานะฮะจะเห็นตัวเลขมันเกิด hiccup ในตอนปี 2018 เลยซึ่งเกิด trade war นั่นแหละค่ะที่เราเริ่มมีการนำเข้าจากจีนมากขึ้นขณะเดียวกันส่งออกอเมริกาเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้มันเกิดขึ้นสักช่วงต้องก่อน 18 ถึง 20 กว่าเราจะเห็นเนี่ยมันขึ้นมาในต่อเนื่องเลยทำให้เราเกิดคำถามว่าไอ้ส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันคือตัวเลขที่นำเข้ามาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ transshipment แล้วส่งไปอเมริกาต่อหรือเปล่านะคะซึ่งเราเองเนี่ยอย่างที่ก่อนที่จะเกิด trade war หรือปี 2018 เนี่ยลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมมาเลเซียจีนแค่ 3% นะคะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้โอเคขึ้นมาถึง 27% แล้วซึ่งมาเริ่มจากหลังโควิดที่มาขายที่ดินดีๆนะคะหลังโควิดก็คือประมาณสัก22 23 24เนี่ยแต่พอเขาซื้อที่แล้วกว่าเขาจะเริ่มลงมือสร้างโรงงานเสร็จมันก็อีกปี2ปีแปลว่าตัวเลขของลูกค้าเราถ้าจะกระทบจริงๆมันคือต้องเป็น24 25ใช่ไหมคะ23 24 25คราวนี้เราเลยมานั่งมองว่าไอ้ตัวเลขส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นเร็วตรงนั้นน่ะมันมาจาก import จากจีนแล้วก็มาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งหรืออะไรหรือเปล่าแล้วส่งต่อไปอเมริกาถ้าตรงนี้ภาครัฐมา dig down ตัวเลขกันดีๆขึ้นมาไอ้ตรงนี้น่าจะช่วยผู้ประกอบการชาวไทยได้ก็น่าจะมากค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าซึ่งไม่ได้เอามาแล้วเกิดประโยชน์จากเมืองไทยขึ้นมาถ้ามาช่วยดูตรงนี้ขึ้นมาทำให้มันถูกต้องขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่าตรงนี้ทางด้านตัวผู้ประกอบการชาวไทยเนี่ยน่าจะเขาเรียกมีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
ครับในฐานะที่ WHA นะครับทำธุรกิจกับบรรดาผู้ผลิตแล้วก็โรงงานชั้นนำของโลกนะครับจะมีคำแนะนำกับผู้ประกอบการไทยในตอนนี้ยังไงบ้างครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์แล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้าครับ
ต้องเรียนว่าเราพูดมาหลายปีแล้วว่ามันคือการเปลี่ยนถ่ายเรื่อง economy มันจาก old economy เป็น new economy นะคะ
ครับ
รวมถึงที่เราดึง ลูกค้าต่างชาติซึ่งเป็นรายใหญ่มาเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเราได้พูดต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยว่าเราดึงกลุ่มอะไรเข้ามานะคะซึ่งหลังๆจะไปในเรื่องเทคโนโลยีหรือเราดึงกลุ่ม EV ทางด้านตัวยานยนต์มาแต่เป็นยานยนต์แบบ EV เป็นยานยนต์สมัยใหม่ขึ้นมาที่เข้ามากลุ่มทางด้านตัวไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเราดึงเข้ามาเนี่ยเหมือนกับเราดึงคู่ค้ามาให้นะคะแต่ว่าถ้าคุณสามารถหาลูกค้าใหม่ได้ขึ้นมาเนี่ยทางด้านผู้ประกอบการชาวไทยเองเนี่ยจะได้ supply chain เพิ่มขึ้นจะได้ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นเหมือนกับผู้ประกอบการรายใหญ่ชาวไทยซึ่งเป็นกลุ่มยานยนต์ที่เป็นผลิต part ให้กับรถยนต์ซึ่งรถยนต์สมัยทางด้านตัว ICE อยู่แล้วเขาก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นกลุ่ม EV เพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการของเราที่เรายังคง ธุรกิจแบบเดิมอยู่ตรงนี้ไม่ลองหาธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาหรือทำ R&D เพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้ก็จะเหนื่อยนะคะเราอยากให้เห็นมองภาพเราดึงสิ่งที่มีโอกาสเข้ามาเราต้องสร้าง connectivity ขึ้นมาอันนี้อาจจะต้องมีภาครัฐเข้ามาช่วย support ด้วยก็ได้ซึ่งเราจะทำให้เขาเป็นคู่ค้าไม่ใช่คู่แข่งนะคะ
ครับ ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากๆครับพี่จูนครับขอบคุณมากครับให้เกียรติพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจริพร จารุกรสกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม WHA Corporation จำกัดมหาชนนะครับยืนยันเลยว่าณตอนนี้เองภาษีของทรัมป์ที่มีการประกาศกันมาเนี่ยในเชิงภาพรวมนะครับไม่ว่าตัวเลขสุดท้ายออกมาเคาะกันที่เท่าไหร่ก็ถือว่าไม่กระเทือนต่อแนวทางการลงทุนจากต่างชาติที่เข้าสู่ไทยนะครับของ
ครับ
WHA เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เป็นตลาด EV นะครับซึ่งเป็นพวงมาลัยขวาไม่ใช่ตลาดที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอยู่แล้วนะฮะรวม Data Center ด้วยแล้วก็เป็นสินค้าจากจีนที่เข้ามาลงทุนลักษณะ global ด้วยภาพรวมการลงทุนทางตรงในช่วงครึ่งแรกของปีก็ยังทำได้ดีอยู่ในเชิงภาพรวมของทั้งประเทศนะครับ FDI 1 ล้านล้านภาพของต่างชาติ 730,000 ปีที่แล้ว 800,000 นะฮะครั้งนี้ถือว่าภาพออกมาดีแล้วก็ของไทยเองเนี่ยในช่วงครึ่งแรกของปีถือว่าภาพการออกมาดีด้วยซ้ำเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเวียดนามเจอตัวเลขที่ 46 ก่อนที่จะปรับเป็น 20 นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพการณตรงนี้ก็ไม่ประมาทนะครับมีการเตรียมการกันไว้แต่ถ้าที่สอบถามจากบรรดาผู้ลงทุนนะครับที่เข้ามาลงทุนในพื้นที่ก็ยังคงมั่นใจอยู่นะครับแม้ว่ารอเรื่องของการเคาะกระบวนการสุดท้ายนะครับ1 สิงหาคมเดี๋ยวเราก็คงได้รู้กันนะครับในเชิงภาพรวมออกมาเป็นอย่างไรครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง 16 ครับ